พี่เติบโตมาด้วยเม็ดเงินของคนเมืองกาญจน์พี่ไม่กล้าขึ้นราคาหรอกพี่ไม่เคยเอาเงินของลูกค้ามาลงทุนแล้วขายแพงๆเพื่อจะเรียกเงินกลับพี่ไม่เอานะพี่ถือว่าเขาอุดหนุนพี่วันนี้พี่พร้อมตอบแทนพี่ถึงบอกว่าพี่จะคืนของอร่อยให้กับคนเมืองกาญจนบุรีเริ่มต้นคือแก้วเล็ก25แก้วใหญ่35ไอ้โก้ร่างกายแข็งแกร่งมีเรี่ยวแรงเหมือนบรูซวิลลิสวันนี้ไอ้โก้ออกทีวีอ่ะใครดูก็ต้องกดไลค์ให้เพจ KanKin แบบติดๆสวัสดีครับโก้นบจากร้านโก้นบที่เคยเป็นร้านรถเข็นลำบากยากเย็นอยู่ที่ตลาดตามทั่วไปเล่ร่อนเหมือนยิปซีมาวันนี้โก้นบมีหน้าร้านแล้วนะครับที่ร้านเนี่ยเราใช้ไอศครีมปั่นแล้วเราไม่ได้ใช้น้ำแข็งแม้แต่ก้อนเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครกินของเราเนี่ยเขาจะต้องติดใจเพราะว่าไอติมของเราเนี่ยมันสุดยอดเพราะว่ามันคือไอศครีมปั่นนมสดนมเราใช้นมจากฟาร์มแท้ๆที่อยู่ที่กาญจนบุรีคือถ้ามาที่นี่เนี่ยร้านเฮียไม่มี signature นะร้านเฮีย signature ทุกเมนูเพราะว่าเฮียยืนทำเองเพราะว่าเฮียกลัวเจ๊งไงสมัยก่อนเฮียเคยเปิดร้านใหญ่ๆแล้วเฮียก็ไม่เคยดูแลด้วยและสุดท้ายมันก็พังไปทั้งหมดน้องดูเครื่องที่พี่เป็นตัวกดน้ำเนี่ยพี่ยังไม่สามารถทำอะไรมาขายได้เลยเพราะว่าลูกค้ามาไม่กินนะลูกค้ามาถึงก็จะกินแต่ไอติมปั่นไอติมไก่แข็งต้องมากินที่นี่หอมมากอร่อยมากขนมปังเนี่ยเราผลิตเองอยู่ในด้านนี้มันมีเครื่องผลิตนะครับแล้วสังขยาเราหอมเพราะว่าสังขยาพี่ไม่เคยดูถูกคนกินพี่ไม่เคยใช้กะทิกล่องพี่ไม่ใส่สารกันบูดน้ำตาลพี่ต้องใช้น้ำตาลจากเมืองเพชรเวลาพี่ไปเพชรบุรีทีไรเขาจะบอกว่าเฮ้ยเอาน้ำตาลโตนดมาให้พี่นพหน่อยพี่นพหมาพี่นพหมาเริ่มต้นคือแก้วเล็ก25แก้วใหญ่35ของทุกอย่างที่ร้านเนี่ยพี่เติบโตมาด้วยเม็ดเงินของคนเมืองกาญจน์พี่ไม่กล้าขึ้นราคาหรอกแล้วนี่มันที่ที่พี่ซื้อมาเองพี่ไม่เคยเอาเงินของลูกค้ามาลงทุนแล้วขายแพงๆเพื่อจะเรียกเงินกลับพี่ไม่เอานะพี่ถือว่าเขาอุดหนุนพี่จนพี่มีชื่อเสียงวันนี้พี่พร้อมตอบแทนพี่ถึงบอกว่าพี่จะคืนของอร่อยให้กับคนเมืองกาญจนบุรีร้านตอนนี้ขออนุญาตเปิด6 โมงปิดเนี่ยตามใจคนกินเลยครับเมื่อคืนอยู่เที่ยงคืนพี่ก็รอแต่ถ้าไม่มา4 ทุ่มครึ่งพี่ปิดเลยนะเพราะกูง่วงอยู่เนี่ยครับมาทางนี้ตรงข้ามกับวัดหลวงพ่อเพิ่มเลยวัดเหนือนี่คือวัดเทวสังฆารามวัดเหนือคนรู้จักเรียกว่าเป็นนมหน้าวัดใกล้ๆวงเวียนเลยครับฝากเลยนะถ้าคิดจะขายแบบราคาแพงๆอ่ะก็ต้องลงแรงแล้วเข้ากรุงเทพไปอ่ะวันนี้อยากขายแบบราคาชิวๆอ่ะเอากำไรแบบสิวๆอ่ะอยู่เมืองกาญก็ได้โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ